สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกขุมพลังของ Lamborghini Revuelto Supercar รุ่นล่าสุดนะครับที่จะมาแทนรุ่น Aventador ซึ่งอยู่ในตลาดมาแล้วกว่า สิบสอง ปี บอกเลยนะครับว่า Revuelto คันนี้เนี่ยมีความแรงถึง หนึ่งพัน แรงม้าเลยทีเดียว และวันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับแห่งขุมพลังของเขากันครับ
แน่นอนนะครับว่ารถค่ายกระทิงดุเรื่องความแรงเนี่ยหายห่วงครับ Lamborghini Revuelto ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรได้ใน สองจุดห้า วินาที อัตราเร่ง ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่ำกว่า เจ็ด วินาที และมีความเร็วสูงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสมรรถนะระดับท็อปนี้มาจากขุมพลังแบบไฮบริดที่เราจะมาเอ็กซเรย์กันครับ ขุมพลังส่วนแรกนะครับคือเครื่องยนต์สันดาปภายในรหัส แอล ห้าสี่ห้า ที่พัฒนาขึ้นใหม่ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ วี สิบสอง สูบ ความจุ หกจุดห้า ลิตร ไม่มีระบบอัดอากาศ คล้ายกับที่รถรุ่นก่อนหน้านี้ใช้ แต่มีพละกำลังเพิ่มขึ้น จากเดิม เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า ขยับเป็น แปดร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับ ขุมพลังส่วนที่สองนะครับ ได้แก่มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux Motor แบบที่รถไฮบริดสมรรถนะสูงปัจจุบันนี้นิยมใช้กัน ทั้งค่าย McLaren และ Ferrari Lamborghini Revuelto ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux ถึง สาม ตัว แต่ละตัวให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า โดย สอง ตัวจะใช้สำหรับขับเคลื่อนล้อหน้า แยกอิสระซ้ายขวา ส่วนตัวที่ สาม จะประกบเข้ากับห้องเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ แปด จังหวะ ทางด้านท้ายของเครื่องยนต์ โดยเมื่อผสมผสานกำลังเข้ากับเครื่องสันดาปภายในนะครับ จะมีกำลังสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสิบห้า แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดจุดสาม กิโลกรัมเมตร ส่วนที่กังวลกันว่าแบตเตอรี่ความจุเพียง สามจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางแค่ สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ที่ Lamborghini Revuelto ใช้ จะไม่เพียงพอกับความต้องการ เขาบอกเลยนะครับว่าวิศวกรเนี่ยได้คิดแก้ไขเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว โดยการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux ตัวที่ติดอยู่กับห้องเกียร์เนี่ยครับทำหน้าที่ปั่นไฟกลับไปชาร์จแบตเตอรี่ โดยการสตาร์ทเครื่องยนต์เดินเบา แบตเตอรี่ก็จะถูกชาร์จจนเต็มความจุ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้นครับ
แล้วกลับมา X-Ray กันใหม่นะครับในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ